วันนี้สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจ คณะหมอลำใจเกินร้อย
ต้องนั่งผู้เดียวเพราะว่าปีไก่นั่งแต่ผู้เดียว
วันนี้บนนพามาเบิงกิจกรรมไหว้พระสวดมนต์ในแต่ละวันของน้องๆ
แต่ร้อยนอนดีดี
ครับน้องๆอยู่โรงอาหารอยู่กำลังย่างมา วันนี้พระเอกอาร์ตตชัยครับเป็นผู้ พาสวดมนต์นะครับหัวหน้าแล้วก็ซอแล้วน้องเพชรน้องพลอยไปคอนเสิร์ต ซอแอนครับ เดี๋ยวกำลังมา
แดนเซอร์สาวก็มีแต่ผู้ดีๆเลยมื้อนี้ โอ้ปีนี้ ได้แล้ววะ
ได้แล้ว พระเอกอาร์ต
อยากอายคน
<laughs>
ว่าเขินกล้อง
Low battery, please charge.
สวัสดีแม่บังออนอัครชาติครับ สวัสดีแม่ประคองครับเข้ามาแล้วกดแชร์ได้แม่ได้เบิ่งบรรยากาศพร้อมกันนะครับสวัสดีแม่ยันวงดีครับ สบายดีแฟนเพจสุโผสุคนครับมื้อแรกครับสารคามฝนบ่ตกมื้อนี้บรรยากาศดีครับมีลมเย็นสบาย นะวันนี้จะพามาเบิ่งกิจกรรมการไหว้พระสวดมนต์ของ น้องๆแดนเซอร์ในแต่ละวันนะครับกับกิจกรรมการอัปเดต ผ่านทางเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยอยู่ตลอดนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ